ค่ะพูดถึงการมาประกวดเวทีนี้หน่อยทำไมเราถึงตัดสินใจมาประกวด
ค่ะ ทำไมเพราะว่าเขาขยายอายุ
อ่าฮะ
คือพอได้ยินเขารับสมัครมาตั้งแต่คือน่าจะประมาณ2เดือนได้แล้วมั้งคะแต่ว่าด้วยเงื่อนไขเก่ากฎเก่ามันได้แค่28แล้วเราเองก็29ปริมปริมเราก็เลยเอาก็ไม่ได้สนใจอะไรจนวันหนึ่งก็มีการประกาศขยายอายุขึ้นมาแล้วก็มีคนมาสะกิด
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็มาสะกิดว่าพี่เขาขยายอายุนะไม่กลับมาหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ แบบถามความรู้สึกตัวเองซิมันก็แบบใจเต้นตุบตุบตบต่อมรู้สึกเหมือนว่ามีผีเสื้อบินในท้องเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นแสดงว่าเราก็ยังอยากแสดงว่าเราก็ยังอยากทำตามความฝันอยู่ก็แล้วทำไมจะไม่กลับมาก็เลยกดใบสมัครเลยค่ะ
อย่างตัวเราก็ผ่านการประกวดมาหลายเวทีมากอย่างล่าสุด
ค่ะ
ก็คือเราติด top five
ใช่ top five
ตอนนี้สัญญาอะไรหมดหรือยังคะ
จริงๆสัญญายังมีอยู่กับทางTPN แต่ว่าก็โทรไปขอผู้ใหญ่ค่ะท่านก็ไม่มีเอะไม่มีอะเลยก็โทรไปก็บอกก็ไปเลยอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ก็ไปทำตามความฝันให้มันสำเร็จก็ขอบคุณคุณแม่ปุ้ยด้วยนะคะ
แปลว่าผู้ใหญ่อนุมัติแบบ โดยดีแล้วใช่ไหม
ไม่มี การที่บอกว่าหรอจะไปหรอไม่มีเลยค่ะเขาก็พอโทรไปบอกแม่ขอไปประกวดมิสซูปราได้ไหมคะก็ไปสิเขาก็ว่าอย่างงี้มีอะไรให้ช่วยก็บอกแล้วเขาก็มีการแบบเรียกไปเหมือนเชิญคุณครูเชิญอาจารย์มาช่วย train ให้เราด้วยค่ะ
แต่ไม่ได้มีแบบว่าสัญญาจะต้องเป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อนั้น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคือทุกอย่างมันก็ยังคงอยู่ในสัญญาทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ก็ทำตามกฎระเบียบไปเรื่องสัญญาก็เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาก็ให้เขาคุยกันเราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปแค่นั้น
แล้วถ้าสมมุติว่าเราได้มิสซูป้าแล้วจะไม่เป็นการเซ็นสัญญาซ้อนเหรอคะ
สัญญาซ้อนไหม
อันนี้ก็ไปให้เป็นเรื่องของกฎหมายเพราะคิดว่าทางนี้กับทางนู้นเขาก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเองก็บอกให้ทั้งสองฝั่งทราบดีอยู่แล้วว่าเราจะมาแล้วเขาก็ตกลงด้วยกันแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของสัญญาไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ณวันนี้ก็เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
แพรวครับเรากดดันไหมเพราะว่าเราก็เป็นตัวเต็งตั้งแต่เวที่ใหญ่ๆมาเวทีนี้เราก็ถูกจับตามองแต่ละวันเรามีความกดดันไหม
ใช
การกลับมาครั้งนี้พออยากจะพูดได้พอพูดได้เต็มปากเลยว่าเราไม่กดดันเลยไม่เลยสักนิดนึงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือคำว่า ครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเราแค่มีความรู้สึกว่า ลองคิดว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังเป็นมะเร็งอะ
อ่า
แล้วอีก2เดือนเรากำลังจะตายอะแล้วถ้าเรามัวแต่นั่งกังวลเราจะไม่อยากใช้เราไม่อยากที่จะแบบทิ้งทวนให้มันมีความสุขที่สุดหรอทำไมต้องมานั่งกังวลหรือว่าเก็บอะไรมาคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ enjoy ทุกวันเต็มที่มากๆก็เลยชิลมากครั้งนี้เป็นความชิลที่ไม่ประมาทนะคะแต่ก็ยังแบบก็ยังคงมีเกมมีอะไรมีกลยุทธ์ของตัวเองฝึกฝนตัวเองเต็มที่ที่สุด
เราคาดหวังยังไงกับเวทีนี้บ้างอะ
คาดหวังที่จะได้เป็น Miss Supranational Thailand 2022 ค่ะคาดหวังที่อยากจะสวมสะพายไทยแลนด์เป็นตัวแทนประเทศไทยไปโปแลนด์ค่ะ
ก็คือยังไงเราก็อยากจะมีมง ทำตามฝันตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนเป็นนางงามอะค่ะมันครั้งหนึ่งถ้าเกิดคิดที่จะมาเป็นนางงามแล้วอะมันก็ต้องอยากที่จะแบบ ได้ชื่อว่าเป็น Miss Thailand อะมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือถ้า
เป็นตัวแทนประเทศ
ใช่มันคือคำว่า Miss Thailand มันไม่ได้อยากจะเป็นแพรววนิชแล้วอะนะวันนี้มันอยากจะแบบเป็น Miss Thailand สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะก็เลยนี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงกลับมา